สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ กับช่องแลนลี่อีสานสามผานจวดครับ มื้อนี้พี่น้องผมสิพามาเบิ่งเอ่อระบบการทำงานของแลนลี่อีสานสามผานจวดครับ ตัวนี้เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานะครับ นี่ผานหน้าครับ ผานหน้านี่เมตรยี่สิบครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดเอง ใบผมก็เฮ็ดเองครับ เชื่อมเองออฟเองครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ ระบบไฮดรอลิกครับ นี่ครับจะเป็นเพลาแบบลูกขยับได้นะครับ เพลามันอยู่ข้างในนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเพลาคือกัน เป็นเพลาเป็นลูกปืนบ่แม่นลูกปืนครับ ตัวนี้เป็น เป็นบูท บูทคือบูทสลักเขานี่นะ ตัวนี้ผมเอา ขี้เมาของพานไถครับ ตัวนี้ ขี้เมาของพานไถ ตัวประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ ร้อยยี่สิบ บ่แพงครับสองตัว ตัวนี้จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกครับ ปั๊มตัวนี้ ราคาประมาณสามพันกว่าบาทครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ แต่ก่อนมันสิเป็น อันใหญ่ครับ ตัวนี้ผมมาดัดแปลงเอา เฮ็ดให้มัน น้อยลง จากเดิมมันสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งผมปรับลงมาเป็น สองนิ้วครึ่ง รอบจะจัดขึ้นทำงานเร็วขึ้น ระบบไฮดรอลิกก็สิ ด้านหน้า ผานหน้าก็สิยกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ เหมือนรถไถใหญ่เลย นะครับ ครับมาเบิ่งเอ่อวาล์ว control วาล์วของระบบไฮดรอลิกครับ ตัวนี้จะเป็นข้างหน้าครับ ข้างหน้า แบบเบานะครับ ตัวนี้จะเป็นข้างหลังครับ ตัวนี้กำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ การยกครับของผาน แลนลี่อีสานครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอก ไฮดรอลิกอีกอัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกสั้น นะครับ เชื่อมต่อโยงมาทางนี้นะครับ
ไปเบิ่งกันนะแม่เห็นแล้ว
พวงมาลัยครับ อันนี้ปั๊มครับ ปั๊มใส่น้ำมัน กระปุกใส่น้ำมัน นะครับ รวมๆแล้วใช้งานดีครับพี่น้องครับ หน้าตม เปลี่ยนล้อเหล็กครับ หน้าดิน ทราย หน้าดินเปียกเขาใส่ ดอกยางได้เลย นี่ครับ สนใจติดต่อสอบถามเลยครับพี่น้อง นะครับบ่สงวนลิขสิทธิ์ ครับ เหล็กล่างเหล็กรางนะครับ ระบบเตะ เอาวันนี้จบแค่นี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไปทำงานต่อก่อน นะครับเดี๋ยวจะไหนจัง ทักกันเข้ามาทางคอมเมนต์กันแล้วกันครับมีหยังก็สั่งสอบถามนะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามช่องนี้นะครับ แลนลี่อีสานสามพันจวดครับพี่น้อง มีแนวดีๆมาบอกต่อครับพี่น้องครับ หัวคิดแค่คนแค่จบม หกครับพี่น้อง วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ